สนับสนุนโดยกรุงเทพประกันภัยสุดคุ้ม ชุดสีโรคคลาสสิก โทร ศูนย์ สอง สอง แปด ห้า แปด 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 ธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทย รุดหน้าสู่อนาคต
ดิฉันพักที่โรงแรมที่ได้ชื่อว่าดีที่สุดและใหญ่ที่สุดของประเทศเกาหลีเหนือนะคะ ชื่อว่าโรงแรมโคเรโยค่ะ อยู่ใจกลางกรุงเปียงยาง สูง สี่สิบห้า ชั้น แต่ว่าดูหน้าตาแล้วอาจจะไม่ค่อยใหม่สักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเปิดมาแล้ว ยี่สิบห้า ปีค่ะ ห้องพักที่นี่ราคาเริ่มต้นประมาณ สามพันถึงสี่พัน บาทต่อคืนนะคะ ส่วนห้องนี้ที่ดิฉันอยู่จะห้องใหญ่ขึ้นมานิดนึง ราคาอยู่ที่ หกพัน บาทค่ะ เข้ามาดูเลยนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้า มีตู้เย็นนะคะ มีเครื่องทำน้ำร้อน ก็เหมือนโรงแรมทั่วไป หรือว่าจะเป็นคีย์การ์ดค่ะ นี่ค่ะ ก็เหมือนที่เรารู้จักกันนะคะ ด้านนี้เป็นห้องน้ำ แล้วก็มีกระจกเอาไว้ให้แต่งตัว ส่วนด้านนี้ห้องนอนนะคะ ห้องนอนสองเตียงค่ะ ส่วนห้องนี้ห้องนั่งเล่นค่ะ มีทีวีให้ดูด้วยนะคะ ในห้องนอนไม่มีทีวีให้ดู โดยรวมแล้วห้องก็สะอาดสะอ้านดีนะคะ เพียงแต่ว่าเฟอร์นิเจอร์ หรือว่าจะเป็นผ้าม่าน พรม วอลเปเปอร์ อาจจะดูไม่ทันสมัยสักเท่าไหร่นะคะ แต่ถ้าเกิดจะเรียกให้เก๋ก็จะบอกว่าโรงแรมให้อารมณ์แบบ retro retro จะเห็นเหมือนจางม่านอี้กับเหลียงเฉาเว่ยเดินสวนกันใน In the Mood for Love อะไรประมาณนั้นน่ะนะคะ มาดูทีวีกันบ้างว่าทีวีในโรงแรมใหญ่แบบนี้เนี่ยเขาให้ดูช่องอะไรกันบ้างนะคะ จากที่เปิดทีวีดูจะเห็นเป็นช่องของเกาหลีเหนือสามช่อง ช่องแรกออกอากาศจันทร์ถึงศุกร์ เก้าโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็น ช่องที่สองออกอากาศจันทร์ถึงอาทิตย์ เวลาประมาณ ห้าโมงเย็นถึง สี่ทุ่ม สองช่องนี้มักเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความรักชาติและท่านผู้นำค่ะ ส่วนเสาร์อาทิตย์ได้ดูเพิ่มอีกหนึ่งช่อง ตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึงประมาณสัก สี่ทุ่ม โดยเป็นช่องละครที่เกี่ยวกับความรักชาติ แต่ก็มีการ์ตูนแทรกมาให้ชมด้วยค่ะ นอกจากช่องทีวีเกาหลีเหนือแล้ว ผู้ที่มาพักที่โรงแรมจะได้ดูช่องของรัสเซีย ช่อง ซี ซี ที วี ของจีน ช่อง เอ็น เอช เค ของญี่ปุ่น รวมถึงช่อง บี บี ซี ของอังกฤษด้วยค่ะ
Low in calories and rich in vitamins.
ตอนนี้ดิฉันนั่งอยู่ชั้นบนสุดของโรงแรมที่พักนะคะ เป็นร้านอาหารค่ะ แถมเป็นร้านอาหารหมุนได้ด้วยนะคะ จะได้ชมวิวของกรุงเปียงยางแบบ สามร้อยหกสิบ องศาค่ะ ไม่ใช่ของเล่นเลยนะคะ มีร้านอาหารหมุนได้ด้วย ส่วนน้ำนะคะที่สั่งมาดื่มกันเนี่ย ก็เป็นน้ำผลไม้นะคะ น้ำกระป๋อง มะม่วงพีชลิ้นจี่ค่ะ สองกระป๋องนี้นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ของมาเลเซีย ส่วนน้ำพีชเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ของสิงคโปร์ค่ะจะสั่งพวกโค้กสไปซ์เนี่ยไม่มีนะคะ ของอเมริกันที่นี่ไม่มีไม่ชอบอเมริกันนะคะ ราคาเนี่ยตกอยู่ที่กระป๋องละประมาณหนึ่งดอลลาร์สหรัฐประมาณสักสามสิบบาทนะคะ ก็ถือว่าไม่ได้แพงสักเท่าไหร่ ตอนแรกนึกว่าจะแพงกว่านี้ ส่วนโทรศัพท์มือถือค่ะ ไม่มีสัญญาณนะคะ no service เออยังไงก็ no service อะค่ะ เพราะว่าไม่มีสัญญาณสำหรับที่นี่ที่เกาหลีเหนือนะคะ จริงๆแล้วโทรศัพท์มือถือเนี่ยเขาไม่ให้เอาเข้าประเทศเลยด้วยซ้ำจะต้องฝากเอาไว้ที่สนามบินนะคะ แต่ว่าตอนเข้ามาดิฉันก็ทำนิ่งๆทำเฉยๆเงียบๆนะคะ ก็เลยเอาเข้ามาได้ค่ะ แต่เอาเข้ามาเนี่ยก็รู้อยู่แล้วว่ายังไงก็ใช้ไม่ได้อยู่ดีค่ะ ตึกที่สูงที่สุดในกรุงเปียงยางนะคะ คือตึกนั้นค่ะ ที่เป็นสามเหลี่ยมหน้าตาเหมือนพีระมิดนะคะ เป็นโรงแรมชื่อว่าโรงแรมรูเกียง สูง สามร้อยสามสิบ เมตร หนึ่งร้อยห้า ชั้นด้วยกัน แต่ว่าเป็นโรงแรมที่สร้างไม่เสร็จนะคะ คือดูภายนอกเหมือนเสร็จ แต่ว่าข้างในไม่เสร็จค่ะ เริ่มสร้างปีคศหนึ่งเก้าแปดเจ็ด ห้าปีให้หลังหยุดการก่อสร้างไปนะคะ เพราะว่าเงินหมด แต่ว่าอย่างน้อยที่สุดค่ะ วันนี้หันมามองแล้วเนี่ย ก็จะกลายเป็นเหมือนอนุสรณ์สถานก็ว่าได้นะคะ ว่าครั้งหนึ่งเกาหลีเหนือเคยมุ่งมั่นที่จะสร้างโรงแรมที่สูงที่สุดในโลก ซึ่งถ้าเกิดว่าในสมัยนั้นทำได้สำเร็จ ก็จะได้ตำแหน่งนั้นไปครองจริงๆนะคะ ว่านี่แหละโรงแรมที่สูงที่สุดในโลก แต่ว่าสร้างไม่เสร็จค่ะ